หายไปไหนเนี่ย ใครเป็นคนเอาไปอ่ะ
วิตายจิ๊บจิ๊บยืมของไปใช้แค่เนี้ยทำไมต้องโวยวายประจานถึงขนาดนี้จ๊ะ
เฮล่าเป็นคนเอา เอ็ม พี สี่ ของจิ๊บจิ๊บไปเหรอ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรต่อต่อตามไปตามไป
อืม เอ็ม พี ส่ง เอ็ม พี สี่ อะไรกันพี่หมายถึงปากกานี่ต่างหากที่พี่ยืมมาใช้เอ้า
อ๋อ
จิ๊บจิ๊บหาดีแล้วเหรอจ๊ะลองหาดูอีกทีซิ
จิ๊บอะหาดีแล้วนะคะเพิ่งซื้อมาเมื่อวานยังไม่ทันได้ใช้เลยพอวันนี้ก็หายไปแล้วอะ
ตกอยู่ใต้โต๊ะหรือเปล่าคะ ไหนไหนดูซิมาเดี๋ยวจุ๊บแจงช่วยหาให้เองค่ะ
อืมเอาช่วยกันหาดีกว่า
วางไว้แถวเนี้ยจะหายไปได้ยังไง
เฮ้ยอะไร
เฮ้ยอะไรคะ
หาเจอแล้วเหรอหยิบขึ้นมาดูซิ
ไหน
แมงสาบค่ะ จิ๊บไม่ทำอะไรจ้า
สามี
นี่นี่นี่เออะไรกันเลย ที่บริษัทจัดหาคู่นะไม่ใช่บริษัทไล่ผี
เกิดเรื่องใหญ่มากแล้วค่ะบอสขาคือคือว่าเครื่องเล่น เอ็ม พี สี่ ของน้องจิ๊บจิ๊บหายไปค่ะ
จะหายได้ยังไงนี่หาดูดีหรือยังบริษัทเราไม่มีขโมยหรอกนะ
หาดีแล้วค่ะแต่ไม่เจอเลย
ถ้าหาไม่เจอเนี่ยคนอื่นเขาก็เดือดร้อนนะสิก็ต้องกลายเป็นผู้ต้องสงสัยไปขโมยไปอีกแหมจริงเลย
เฮ้ย เปล่านะจิ๊บจิ๊บยังไม่ได้ว่าใครเป็นขโมยเลย
หน้าตาก็เหมือนตุ๊กแกและยังกินปูนร้อนท้องอีกนี่แกเอาของน้องเข้าไปใช่ไหมจะแกล้งน้องเขาใช่ไหมเอาคืนมาซะดีๆเรื่องมันจะได้จบจบ
เออเดี๋ยวเฮ้ยจะบ้าเหรอใครเอาไปมาเอาไปมาโถ โอ้เออเดี๋ยวเดี๋ยวมาเดี๋ยวมานะเออแป๊บแป๊บนะครับเออไปธุระแป๊บนะครับเดี๋ยวผมมานะครับ ขอไปคุยธุระแป๊บหนึ่งครับ ทำธุระครับ
อุ้ย บอสเหนื่อยเหรอคะโอ้ตายแล้วงานยุ่งมาทั้งวันแถมต้องมานั่งเครียดเรื่องของหายมาค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจุ๊บแจงนวดให้นะคะ นี่เลยค่ะบอสบอสจะได้รู้สึกดีขึ้นนะคะ ค่ะ
มีนวดด้วย
นั่งเลยค่ะบอสค่ะ
ตรงนี้นะตรงนี้นะ
จิ๊บจิ๊บมันอาจจะมีอะไรทับอยู่ก็ได้นะลองหาดูอีกทีซิ
ค่ะ
ช่วยกันหาเลยมา
จุ๊บแจงนี่เป็นเลขาที่สุดยอดจริงๆเลยเนี่ย
ไม่ใช่แค่ดีแค่ในบริษัทนี้นะคะบอสค่ะจุ๊บแจงอ่ะจะทำให้ดีกว่าเลขาทุกคนบนโลกนี้เลยค่ะบอสด้วยมันสมองของเลขาซุปตา
เก่งมากเก่งมากสุดยอดตรงนี้
จะ
อะไรอยู่หรือเปล่าอ่ะ
สั่งเรียบร้อยยัง เอาได้ครับเอ่อมาให้ด้วยนะ ได้ครับ
เนี่ยน่ะเหรอร้านกาแฟที่คนที่บริษัทชอบมาสุมหัวกันอ่ะ นี่
จัดไม่นอกได้เลยนะ เดี๋ยวรอเดี๋ยวนะ
สวัสดีค่ะ รับอะไรดีคะ
ขอข้าวหมูกรอบจานหนึ่งสิ
คือขอโทษนะคะ ร้านเราไม่ได้ขายข้าวหมูกรอบหมูแดงค่ะ
งั้นก็คงเป็นร้านขายข้าวแกง
No ครับ no ครับ lady เอ่อ you เข้าใจผิดแล้ว ร้านเราขาย coffee ครับ you know coffee
อ๋อ เป็นร้านกาแฟที่สวยๆ หรูๆนะเหรอ
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วล่ะครับแหมคุณนอกจากสวยแล้วเนี่ยยังตาแหลมอีกต่างหาก
โต๊ะก็เก่า โซฟาก็ไม่เลิศ พนักงานก็หน้าตาไม่ดี แล้วนี่แถมยังเอาคนทำความสะอาดมายืนเกะกะเพ่นพ่านอีก
เขาว่าแกตัวนี้หลบไป
ครับ
ฉันว่าลุงเหยินนั่นแหละ
เออขอโทษนะครับคุณผู้หญิงครับ คือคุณคุณผู้หญิงนี่กล้าเรียกคุณสมชายว่าลุงเหยินเลยเหรอครับ
อุ๊ยตายละ คุณคงเป็นเจ้าของร้านใช่ไหมคะ
อ๋อครับผู้จัดการร้านที่นี่ครับ
วันหลังอะอย่าเอาคนแก่มาทำงานทรมานสังขารเลยนะคะ
ใช่อย่าโมโหครับ เดี๋ยวความดันขึ้น
อ้าว จุ๊บแจง อยู่นี่เอง มากินกาแฟเหรอจ๊ะ
ค่ะบอส
พอดีเลยถ้างั้นเดี๋ยวแนะนำเจ้าของร้านให้รู้จักนะ
ค่ะ
นี่รู้จักพี่สมชายนะครับ
สวัสดีค่ะ ฮะ เนี่ยเหรอคะ เจ้าของร้านกาแฟเนี่ย
ตัวจริงเสียงจริงเลยจ้ะคนนี้
นี่นายปืน
ครับ
นี่คงจะเป็นเลขาคนใหม่ของแกสิ
ใช่แล้วพี่
สตอไม่เบาเหมือนกันนะ
พอดีคือจุ๊บแจงพูดเล่นนะคะเออไว้วันหลังเดี๋ยวเดี๋ยวจุ๊บแจงมาอุดหนุนใหม่นะคะเออบอสคะแต่บอสต้องรีบไปประชุมแล้วนะคะ เดี๋ยวไม่ทันนะคะขอกราบลางามๆก่อนนะคะ
อ๋อ โอเคสุดยอดมากเลยครับโอ้โห โอเคไปไปไปโอ้โห นี่เพิ่งรู้เลยเนี่ยว่าแจง
โอ้นี่ รีบเอาน้ำมาล้างประตูกินสตอยังเกาะอยู่เลยไป
ได้เลยครับ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นครับ
ก่อนประชุมทุกครั้ง คุณน้องจะต้องเตรียมห้องประชุมก่อน โดยการเตรียมเอกสาร โต๊ะเก้าอี้ให้ นี่คุณพี่สั่งให้คุณน้องเตรียมในเรื่องของห้องประชุมเอกสารต่างๆ แล้วทำไมคุณน้องมัวแต่เสริมสวยฮะ
อ้าว ก็น้องก็ทำตามอย่างที่คุณพี่สั่งให้น้องเตรียมตัวให้พร้อมไงคะ โอ๊ยตายละ เฮ้ยบนหัวคุณพี่ค่ะ หัวหัวหัวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ตรงนั้นคุณพี่ตรงนี้นะคะนี่นะคะเร็วค่ะเร็วค่ะ นี่ค่ะ ผมงอก
อย่าจุ๊บแจงเธอว่าฉันแก่งั้นเหรอ
แหมอย่างคุณพี่เนี่ยเขาไม่เรียกว่าแก่หรอกนะคะเขาเรียกว่าสูงอายุใกล้ปลดระวัง
เฮ้ยเฮ้ยมีมีอะไรกันเป็นมีอะไรกันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยฮะ
โอ๊ย
เป็นอะไร
คุณพี่คุณพี่เหมียวอะค่ะพี่เขาต้องทำนู่นทำนี่เยอะแยะเราต้องมาสอนจุ๊บแจงอีกอะค่ะพี่เขาก็เลยเหวี่ยง
อะไรกันเหมียวนี่แค่นี้แค่นี้เหนื่อยเหรอเนี่ย
นี่มันไม่ใช่อย่างนั้นนะคะคือจริง
ตายแล้ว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 โอ้ยย่าแล้วว่าเนกาของไลล่าหายไปอะเนกานั่นเรือเลยเป็นหมื่นเลยนะยา
เป็นหมื่น
เออ
เฮ้ยใครได้ไปก็รวยแล้วดิ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรคุยต่อครับคุยต่อครับ ต่อเลย
นี่เธอพูดอย่างนี้หรือว่าเธอเอาไปฮะอย่ามาแกล้งกันอย่างนี้นะ
คนอย่างฉันเลขาเหมียวไม่มีประวัติมือไวใจเร็วอย่างนั้นเด็ดขาด
ถ้าใจง่ายว่าไปอย่าง
ยักษ์
อ๋อ
ถ้าฉันใจง่ายเนี่ยฉันใจง่ายกับคนหน้าตาดีๆแต่ไม่ใช่คนอย่างแกทำไมพูดมากแบบนี้แกเอาไปใช่ไหมล่ะ
โอ้ยโจ้ยจะบ้าพูดไม่ได้สุ่มสี่สุ่มห้าสุ่มหกโธ่ไอ้นาฬิกาสับปะรังเคผมไม่เอาหรอก
อะไรกันนะของเก็บไว้ในลิ้นชักแท้ๆหายได้อ่ะ
โหเหมือนจิ๊บจิ๊บเลยค่ะ เอ็ม พี สี่ ก็เก็บไว้ในลิ้นชักถ้าไม่มีใครเอาไปมันจะหายไปได้ไงอ่ะ
นั่นน่ะสิ
ไปว่าต้องมีขโมยนะ
อย่าพูดคำว่าขโมยสิน้องเขาเพิ่งมาใหม่เดี๋ยวเขาตกใจหมดหรอกเออคุณนี่ไปหาให้ดีก่อนแล้วค่อยมาพูด อย่าตกใจนะจ๊ะ
ค่ะงั้นเดี๋ยวจุ๊บแจงจะช่วยหาด้วยอีกแรงนะคะ เอ๊ะแต่ว่าวันนี้นี่ข้างล่างเขามีงานเลี้ยงอำลาพี่เหมียวที่ร้านกาแฟไม่ใช่หรอคะไม่กี่วันพี่เหมียวก็จะไปแล้วอ่ะโอ้ยใจหายชะมัดเลยค่ะพี่เหมียว ไปนะ
ลงไปข้างล่างนะคะพี่เหมียวทุกคนกำลังรออยู่ตามไปมานะ ยักษ์ไป
เออเออเออช่วยช่วย
เอา
อ๋อไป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 ออกแล้วกำลังจะออกไปไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ยืนอยู่ธรรมแสงคอเงาเลยนะ อันนี้ จิ๊บจิ๊บคิดเหมือนพี่ไหมว่า มีคนในบริษัทเรามีพฤติกรรมลับลับล่อล่อที่ไม่น่าไว้วางใจ คนคนนั้น คือยักษ์
ก็จะชวนเธอมารักกันถูกใจเธอ